สวัสดีครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม พาพี่น้องมาเบิ่งเจ้าเศรษฐีเฮ็ดงานกันมื้อนี้ การขุดสระครับ ขุดสระถมที่ งานทอยใกล้ๆ ครับผม ดินงามๆ เลย หน้าดินสวยๆ เลย เจ้า 200 ของเฮาครับ ช่วยกัปตันคือเก่าแหละพี่น้อง มื้อนี้ย้ายบ่อใหม่แล้วครับ เสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ นี่ก็อยู่โซนบ้านเจ้าของครับผม นี่มาโซนบ้านเจ้าของ โชเฟอร์แมคโครเฮากะผู้เก่าผู้เดิมกัปตันพงษ์คือเก่าล่ะครับ นี่กำลังเฮ็ดคันคูอยู่ แต่งขอบก่อน อันนี้ SK 200 Super XM-8 พี่น้อง ประหยัดน้ำมันอยู่เด้ครับ ใช้ได้อยู่ 200 ก็เลย เอาเลี้ยงไว้นี่ไว้ใจได้ครับ โกเบ เจ้า kobelco เจ้าเศรษฐี ทีมงานเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ ขุดเข้าไป นี่ก็หลังจากเกี่ยวข้าวมากันนี่ก็ 2 เดือนกว่าครับ ดินยังซุ่มๆ อยู่นะพี่น้องข้างใต้ ดินยังซุ่มๆ เหนียวๆ อยู่ ดินทางนี้ดีอยู่ครับ นาก็โอเคอยู่ มาฟังเสียงเจ้า 200 เบิ่ง เป็นจั่งใด มุงกีก็โอเค มุงกีก็นิ่มๆ บูมก็นิ่มๆ อยู่ครับ อาร์มก็สวยๆ มีร่องรอยในรอยขีดข่วน ธรรมดาแหละครับ รถเฮ็ดงานเนาะ มันก็ต้องมีร่องรอยกันมั่ง ทำงาน เขาจะเรียกว่ารถมีประสบการณ์ ดินก็เป็นดินนาครับ ดินนางามๆ นาสวยๆ มันเอาสระพร้อม ไว้ถ้ากักเก็บน้ำไว้แต่ใช้สอย การเกษตรแน่ ตักน้ำอาบแน่ ไปซั่นละ ปลูกผัก พอได้กิน มีน้ำซะเลย เฮ็ดหยังก็บ่ได้เด้พี่น้อง เฮาก็ถือว่าเฮาได้ช่วยเกษตรกร มีที่กักเก็บน้ำใช้ สำหรับพี่น้องเอ้ย เจ้าโกเบเฮาอะ ตัด เกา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  บีบบีบนวดนวด เออ โอ้ย ฝีมืออยู่เว้ย ใช้ได้ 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 นี่ครับ การสโลป จบงานนี้ก็สิได้เซอร์วิสกันแล้วครับพี่น้อง สิได้เปลี่ยนถ่ายของเหลว เปลี่ยนถ่ายกรอง เปลี่ยนถ่ายน้ำมันสปร็อกเก็ต เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเอว เอาเบิกอะไหล่มาหมดแล้วพี่น้อง รอครับ รอแล้วงานนี่ละ จะได้เซอร์วิสให้เพิ่นละ บัดนี้ใช้งานเพิ่นหนักแล้ว ใช้งานมาอย่างหนักหน่วงตั้งแต่ปีที่แล้วพี่น้อง ก็ได้หยุดช่วงปีใหม่อยู่ครับ เปิดศักราชใหม่มาก็พอมีงานทำครับ ก็ได้เฮ็ดได้สอยพี่น้องเอ้ย โซ่ก็อยากตึงแน่อยู่ครับ ดังนะ วัดระยะ วัดระยะขอบสระ มันจะลงจะหาท่าใด ตั้งแนวให้ตรงครับผม ตั้งแท็กแมคโครให้ตรง ไล่แนวไล่ระดับไป สระมันจั่งบ่บิดบ่เบี้ยวพี่น้อง อันนี้ก็คือแล่นย่ำ แล่นย่ำแล่นบีบ ให้รถเข้ามาทอยดินให้มันบ่เหยียบเป็นขี้ตะโลก บ่ขรุขระพี่น้อง ย่ำเลย แมคโครย่ำเลย โซ่อยากตึงแน่พี่น้อง ดัง ปั่นขี้ดินออกหน่อย สำหรับทีมงานเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งก็เป็นทีมงานน้องใหม่ครับผม ฝากเนื้อฝากตัวในช่อง YouTube นำเด้อครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องน้อยๆ นำเด้อครับ สำหรับช่องเสี่ยโอ๋ดั้มซิ่งพาเลาะครับผม มาถ่ายแมคโครให้พี่น้องเบิ่งเรื่อยๆ ครับ นี่ก็คือการเกาสโลปครับ เอาฝีมือเติบเด้อพี่น้อง การเกาสโลปของกัปตันพงษ์ครับ การเกาสโลป อันนี้ก็แต่งคูสระไปก่อน ใช้ได้อยู่เด้ นี่ก็ลูกน้องครับผม วิชาญ มือดำ รถไถก็ได้พี่น้อง ได้เบิด น้ำมัน สิจอดเติมพลังครับผม เจ้าเศรษฐีสิจอดเติมพลังแล้ว รถส่งน้ำมันเฮา
บ่ได้กินกาแฟ
พอแล้วบ่ บ่ถอยอีกบ่ บ่ถอยอีกบ่ พอแล้วบ่ เอาละ เอา
ว่าบ่ได้กินกาแฟ อย่าคุยเลย
ปิดแน่นป่ะล่ะ ปื้มมึงรถ
ปิดแน่นอยู่
เอา วันนะ
ไหลลงไว้
แมคโครหิวน้ำแล้วครับ เติมพลังก่อน เจ้าเศรษฐีหิว หิวแล้วต้องเติมให้เพิ่น เมื่อวานเหลือหลายว่าซั่นน่ะ
เลยคือมาหน่อยหนึ่ง
โอ้
พ่อเราบ่มาไง
<coughs> นะ ทีนี้ก็พาพี่น้องมาเบิ่งเจ้าโกเบเจ้าเศรษฐีครับ เจ้า kobelco 200เฮา Super XM 200นี่ก็สิเติมน้ำมัน เติมพลังก่อนครับ ถ้าบ่มีเจ้านี่ก็งานไม่เดิน ถ้าบ่มีน้ำปานะเนี่ยสำหรับแมคโคร เติมน้ำให้เพื่อนครับ ก็อย่าลืมช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะด้วยครับ ฝากไว้ในใจนะจากช่องน้อยๆ ฝากนำไปด้วยครับนี่ กัปตันพงษ์ กับลายเสื้อสวยๆครับ สนใจทักมาได้นะครับ ช่องเสี่ยโอ๋ ดั้มซิ่งพาเลาะ รับออเดอร์ครับผม อยากให้ FC ได้ใส่ครับ ราคาก็คุยกันหลังไมค์ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ